ดีไปหมด
สดทุกอย่าง
มาถูกทางทำเองรวยเอง
ไม่ต้อง
ทุกข์เจ็บปวด
บอกลาความทุกข์จ้า ความทุกข์จ๋าพี่ลาก่อน
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมี
ให้มีแต่เขา สวัสดีจ้า พี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะ เป็นเจ้าของร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ทำระบบ TSW จิตลิงก์นะคะ และ SW แล้วก็กับผู้สาวสินงามกับพี่น้องแมวนะคะ พี่ญาญ่าชอบอะไรที่เป็นของไทย ชอบสนับสนุนคนไทย แล้วก็รักความเป็นไทย แล้วก็รักคนไทยนะคะ ถึงเพิ่นสิบ่ฮักเฮา เฮาก็ฮักเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นก็ฮักเฮาเองกับพี่น้อง เออเนาะ มื้อนี้พี่ญาญ่ามาในหัวข้อ สามวิธีนะคะ เมื่อเราเกิดความท้อแท้ เราจะสามารถดึงตัวเราอะให้ลุกขึ้นมาแล้วไปต่อด้านดีได้อย่างไรกับพี่น้อง มื้อนี้มีคำตอบ ถ้าเฮารู้สึกว่าเฮาท้อแท้ สิ้นหวัง หมดกำลังใจนะคะ เฮารู้สึกว่าเฮาเหนื่อย โอ้ย รู้สึกเหนื่อย รู้สึกเพลีย รู้สึกขาดกำลังใจ บ่อยากจะออกไปเฮ็ดงาน บ่อยากสิเฮ็ดหยังนะคะ บ่อยากกินข้าว บ่อยากกินน้ำ คือคนอกหักอะพี่น้อง เคยเห็นบ่ เคยเป็นบ่ ทุกคนต้องผ่านการอกหัก พี่ญาญ่าอกหักมา เวลาเฮาอกหัก เฮาสิรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกเห็นอิหยังมันก็บ่ดีไปหมด คือกันกับเฮาหมดแรง สิ้นหวัง เหนื่อยกับชีวิต เฮ็ดจั่งใดชีวิตเฮาก็บ่ดีขึ้น ยิ่งเฮาไปจมปลัก ยิ่งเฮาคิดซ้ำๆไปซ้ำมาในด้านบ่ดี เฮาก็ดึงเฮาให้จมลง ให้เหนื่อยขึ้น เหนื่อยขึ้น จิตใจของเฮาสั่งเจ้าของแบบนั้น เฮาสิเกิดความเหนื่อยกับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาต้องลุกขึ้นไปต่อนะคะ เฮาต้องมีวิธีสร้างกำลังใจให้กับเจ้าของ เพื่อสิให้เฮานะคะไปต่อ เฮาต้องเห็นความหวังนะคะ เห็นความหวัง ถึงเฮาสิอยู่ที่มืดมากๆนะคะ ให้เฮาเห็นเหมือนกับแสงเทียนน้อยๆเนี่ย เฮาก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้ค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาหมดแรง เฮายิ่งจมปลักอยู่กับความสุข เอ้ย ความทุกข์นะ เฮายิ่งอยู่กับความทุกข์ความเศร้า มันก็สิดึงเฮาให้จมลงค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาต้องลุกขึ้นมาสร้างพลังให้เจ้าของ ให้เฮาไปต่อ สามวิธีที่จะเฮ็ดให้เฮาไปต่อค่ะพี่น้องนะคะ พี่ญาญ่าก็เฮ็ดตลอดเลย เอามาใช้ได้ตลอดแบบตลอดปีตลอดชาติค่ะ หนึ่ง ชื่นชมตัวเองค่ะพี่น้อง เฮามีแต่ชื่นชมผู้อื่น เห็นผู้อื่นใส่ชุดงามๆ มาก็บอก อุ้ย งามแท้ เห็นผู้นั้นได้บ้านหลังใหญ่งามมาก็ป๊าด คือได้บ้านงามแท้นะคะ เห็นคนนั้นเขาแต่งหน้าสวย อุ้ย มันคือสวยแท้ แต่เราไม่เคยชมตัวเองเลยนะคะ เวลาที่มีคนมาชมตัวเราเอง ป๊าด คืองามแท้พี่ เฮาก็สิ โอ๊ย บ่แม่นดอก เสื้อสวย เฮาก็สิปัดไป โอ๊ย บ่แม่นดอก โอ๊ยเนาะ อย่ามาหาว่าหลาย ฮู้อยู่ว่าเจ้าของผู้ฮ้าย เฮาก็สิคิดแบบนี้ เห็นบ่ เฮาบ่เคยชื่นชมเจ้าของ เพราะว่าวัฒนธรรมเฮานะคะ เฮ็ดให้เฮา หรือสังคมเฮาเฮ็ดให้เฮานี่ด้อยลง ถ้าเฮาก็สิคิดว่า โอ้ย ยิ่งทำตัวเด่นนะ มันก็จะเป็น คม เป็นดาบสองคมเนี่ย เฮาไปคิดลักษณะนั้น มันบ่ได้กับพี่น้อง มันสมัยเก่า เฮาต้องมาคิดแบบใหม่แล้ว ยิ่งเฮาชื่นชมเจ้าของเท่าใดนะ ชีวิตของเฮายิ่งเจริญรุ่งเรือง ยิ่งเฮามีความสุข การที่เฮาชื่นชมเจ้าของ มันสิเฮ็ดให้จิตใจภายในอะเฮามีความสุขกับพี่น้อง ถ้าเฮายังทุกข์อยู่ เฮาบ่สามารถสิมีแรงไปเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ได้ เฮาต้องสะสมความสุขกับพี่น้อง ชมเจ้าของทุกมื้อ ไปส่องหน้ากระจกปุ๊บ ป๊าด คืองามแท้ อุ้ย มื้อนี้เฮาสวยขึ้นนะ ป๊าด เฮาก็มีตาที่สวย ตาเฮาก็มีเสน่ห์นะ เออ นะ ผมเฮาก็สวยขึ้นนะ ผมแข็งแรง เออ เฮาก็บอกตัวเอง อุ้ย หน้าเฮาใสขึ้น หน้าเด็กลงนะ ยิ่งอายุมากขึ้น หน้าก็ยิ่งเด็กลง เออ เราต้องชื่นชมตัวเองแบบนี้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่า โอ้ย คือผู้ฮ้ายแท้ โอ้ย หาแต่หม่องสิติเจ้าของ โอ้ย หน้าคางคือบ่ทอกัน อุ้ย เขียนคิ้วคือบ่ทอกัน อุ้ย ตาข้างนี้คือน้อยกว่าตาข้างนั้น อุ้ย ทำไมตรงนี้สิวคือเม็ดใหญ่แท้ เออ เราก็จะไปหาแต่จุดตำหนิตัวเอง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่ต่อไปให้เราหาจุดที่เด่นที่สุดในตัวเรา อุ้ย หุ่นสวยขึ้นน่ะ หุ่นดีขึ้นน่ะ อือหือ เมื่อก่อนเอว 32 ตอนนี้เอว 26 แล้วนะ เออ ให้เราชื่นชมตัวเอง อุ้ย ทุกวันนี้ทำไมเราสวยขึ้น เราหุ่นดีขึ้นนะ เออ ให้เราชื่นชมตัวเอง ส่องหน้ากระจก เฮ้ย เดี๋ยวนี้เราเก่งขึ้นนะ ตั้งแต่ยิ่งเราเรียน ยิ่งเราคิดดีคิดบวก ยิ่งเรามารู้จักกฎแรงดึงดูด กฎจักรวาล มันยิ่งทำให้เรามีความสุขขึ้นนะ มันยิ่งทำให้เรา เฮ้ย เก่งขึ้นนะ เราต้องชื่นชมตัวเองแบบนี้ค่ะ เหมือนกับที่นะคะ ครูบาอาจารย์ทุกท่านสอนว่าการที่เราชื่นชมตัวเอง รักตัวเอง มันจะทำให้เรามีพลังเพิ่มขึ้น นั่นคือยิ่งเรากอดตัวเอง รักตัวเอง บอกรักตัวเอง ขอบคุณร่างกายตัวเอง อุ้ย ขอบคุณนะ ที่เราอะครบ 32 ประการ ขอบคุณดวงตาของฉันนะ ที่ทำให้ฉันมองเห็นการไกล มองเห็นคนที่ฉันรัก มองเห็นสิ่งดีๆ อ้าว ลองย้อนนึกสินะ ถ้าเราเห็นคนตาบอด เขามองไม่เห็น เรารู้สึกอย่างไรนะ เราก็ต้องปิดตาเราแล้วก็เดิน เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนั้น มันก็ยิ่งจะทำให้เรารู้สึกชื่นชมตัวเอง รู้สึกสำนึกรู้คุณในร่างกายของเรา ในสิ่งที่เรามีมากขึ้น พลังของเรามันก็จะเพิ่ม พลังจากภายในนะ ยิ่งพลังจากภายในเพิ่มมากเท่าไหร่นะ เรายิ่งจะดึงดูดเรื่องราวดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตเราค่ะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นฝึกชื่นชมตัวเองมันสามารถฝึกได้นะ มันเป็นทักษะฝึกชื่นชมตัวเองนะ สำนึกรู้คุณ โอ้ย ขนลุกน้ำตาไหล ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งมีค่ะพี่น้องคะ ข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 ฟังเพลงที่มันทำให้เรามีความสุข ฟังเพลงที่มันทำให้เรามีพลังนะ โอ้ยนะ เราเคย ถ้าเราไปเล่น TikTok เราจะเห็นเลย แต่ละคนเปิดเพลงปุ๊บ แฮงสิสู้สิบืนกะบ่มี ลูกคือทุกข์แท้นอ เอ้ย เบิ่งแน่ไปฟัง อุ้ย นะ เฮ็ดให้เจ้าของนี่หมดพลัง ให้เจ้าของบ่มีแรงสิสู้ เปิดไปตรงใดก็แฮงสิสู้สิบืนก็บ่มี อ้าว เห็นไหม แต่ละคนฟังเพลง ยิ่งเรานะคะ ฟังเพลงพวกนี้มากเท่าไหร่นะคะ พลังของเฮามันยิ่งสิหมดไปพี่น้อง เฮาสิเกิดความท้อแท้ บางคนบ่ท้อแท้ บางคนนี่ อุ้ย มีพลังหลาย มีความสุข พอได้ฟังเพลงแบบนี้ ฟีดขึ้นไปยามใด เพื่อนก็เปิดแต่แฮงสิสู้สิบืนก็บ่มี อ้าว บัดนี้เริ่มท้อค่ะพี่น้อง เริ่มท้อถอย อ้าว ฉันไม่ต้องทำก็ได้ เอานั่งอยู่ซื่อๆ เห็นบ่ ว่าเพลงมันก็เฮ็ดให้เฮามีพลัง เฮาต้องฟังเพลงแบบนี้ ชะตาขาขึ้น ชีวิตสุดปัง เนี่ย มันต้องฟังแบบนี้ หรือรวยปัง ดังเปรี้ยงเปรี้ยงนะ เนี่ย มันต้องฟังเพลงที่มีพลังแบบนี้ หรือเพลงที่มันเร้าใจ เพลงที่มันปลุกพลังให้เราลุกขึ้นมา เพลงที่มันเต้นสนุกสนานร่าเริง ทำให้เราเบิกบานมีความสุข บ่แม่นไปฟังแต่เพลงที่มันเศร้า ยิ่งท้อแท้ ยิ่งเศร้า ยิ่งหงอยเหงา กลายไปเป็นคนที่แบบจมปลักกับความทุกข์ เพราะฉะนั้นดึงตัวเองขึ้นมาค่ะพี่น้อง กับเพลงที่มันสนุกสนาน เปิดเพลงที่มันเต้นอะพี่น้อง เต้นสนุกสนาน เต้นสี่ห้าเพลงเฮาก็สิมีพลังขึ้นมาแล้ว เฮาเปิดเพลงสนุกสนาน อย่าไปฟังเพลงที่มันเศร้า ยิ่งฟังเพลงที่มันเศร้า มันก็สิเฮ็ดให้เฮาหัวดึงเฮาจมลงจากความทุกข์ความท้อมากขึ้นพี่น้อง เพราะฉะนั้นเอาตัวเองไปฟังเพลงที่มันตื่นเต้นสนุกสนาน และเฮ็ดให้เฮามีพลังนะ นอกจากฟังเพลงแล้ว เฮาก็ไปเดินค่ะพี่น้อง เดินชมสวน เดินเล่นกับแมวกับหมานะคะ เฮาไปเดินเล่น เฮาปลูกต้นไม้จั่งซี้ ไปเบิ่งต้นไม้เฮา อุ้ย ต้นไม้เฮาออกดอกสวยงาม ไปชมต้นไม้เฮา อุ้ย ต้นไม้งามแท้ เฮาชมไปเพลินไปบัดนี้ เฮาก็เริ่มมีความสุข จิตใจเฮาก็ดีขึ้น แม่นบ่ ถ้าเฮาไปฟังเพลง โอ้ย เศร้าๆ เฮาก็ยิ่งสิทุกข์ลง เพราะฉะนั้นออกมาจากตรงนั้น กำลังจมปลักอยู่ อย่านอนกอดเข่ายิ่งเศร้านะ เฮาลุกขึ้นมาไปหาเบิ่งชมนกชมไม้งามๆ คือเอาเจ้าของออกจากตรงนั้น ไปเล่นกับลูกกับหลาน ไปเว้ากับเพื่อนฝูง ไปคุยกับคนในครอบครัวเฮา หรือเฮ็ดอิหยังก็ได้ เอาเฮาลุกขึ้นมาจากตรงนั้น ตรงที่เฮาทุกข์นะคะ ลืมมันไปเลยนะคะ เราไปเฮ็ดอย่างอื่น พอเฮาเฮ็ดอย่างอื่นเพลินๆ กับพี่น้อง เพลินๆ เพลินไปเพลินมา เอ้า หายทุกข์ หายเศร้าบ่นี่ เริ่มดีขึ้น เห็นบ่ เพราะฉะนั้นเฮาต้องหาวิธีที่สิดึงให้เฮามีชีวิตที่มันสดใส ที่มันดีขึ้น เฮ็ดให้เจ้าของร่าเริง ยิ่งตื่นเต้นเบิกบาน ยิ่งมีความสุข ยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตค่ะพี่น้อง ข้อสุดท้ายค่ะพี่น้อง ข้อ 3 พี่ญาญ่าก็เฮ็ดบ่อยค่ะพี่น้อง ให้รางวัลตัวเอง ให้รางวัลกับเจ้าของนะคะ มื้อวานนะคะ พี่ญาญ่าได้ยอดเยอะมากๆ นะคะ ลูกค้าเยอะ แล้วก็ได้ยอดทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะ ตั้งแต่เฮ็ดร้านเล็บนะคะ บ่อยู่ซื่อๆ ค่ะพี่น้อง อุ้ย เฮ็ดตลอดเวลา แล้วพี่ญาญ่าเก่งมาก บอกเจ้าของแล้วแบบ เดี๋ยวเราให้รางวัลตัวเองนะ พี่ญาญ่าก็ซื้อเค้กค่ะพี่น้อง เค้กก้อนหนึ่งให้เจ้าของ แล้วก็กินกาแฟ SM กินกาแฟที่พี่ญาญ่ากินแล้วหุ่นดีนะคะ กินแล้วก็ให้รางวัลเจ้าของ แล้วก็ขอบคุณ อุ้ย เก่งมากเลย ญาญ่าเธอเก่งมากเลยนะวันนี้ เอาแบบนี้อีกนะ เอาแบบนี้อีกนะ พรุ่งนี้เอาแบบนี้อีกนะ แบบนี้สุดยอดมาก เธอเก่งมากนะ เธอเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เธอดึงดูดความโชคดี ดึงดูดลูกค้า ดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างดีๆ เข้ามาหาตัวเอง เอา สั่งแบบนี้แล้ว เดี๋ยวนะ ฉันให้รางวัลตัวเองนะ ถ้าเธอเก่งแบบนี้อีก ฉันจะให้เธออีกนะ พี่ญาญ่าก็ทำแบบนี้นะ เอาจิตใต้สำนึกของเรามันเหมือนกับเด็กน้อย 5 ขวบ 3 ขวบค่ะพี่น้อง พอเราให้รางวัลเรารู้สึกดีใจ เอาเขาก็จะตื่นเต้นขึ้น เขาก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ทำแบบนี้อีก ดึงดูดลูกค้ามาให้ญาญ่าอีก เขาจะให้รางวัลเราอะไรนะ แบบนี้นะ บางครั้งพี่ญาญ่าก็ให้ตัวเองไอติม ไอศกรีมอะพี่น้อง ไอติม ไอติมโคนถ้วยหนึ่งน่ะ กินแล้วก็มีความสุข แล้วก็สั่งตัวเอง คิดแต่เรื่องดีๆ โอ๊ย เก่งจังเลยนะ เก่งจังเลยนะ ดึงดูดเงินเยอะๆ แบบนี้อีกนะ เอา ก็จะบอกตัวเองแบบนี้ คือเราคุยกับตัวเองอะพี่น้อง เฮาบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นแม่นบ่ เฮาก็คุยกับเจ้าของค่ะพี่น้อง หากเจ้าของคุยกับเจ้าของ บ่มีคนคุยนำ เฮาก็ซ่าง เฮาคุยกับเจ้าของ คุยแต่เรื่องดีๆ ให้เจ้าของ เฮาก็สิดึงดูดเรื่องดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตเฮาค่ะพี่น้อง นี่คือวิธีที่เฮาสิดึงพลังให้เฮา มันมีเยอะมากเลยค่ะพี่น้อง มีเยอะมากที่เฮ็ดให้เฮามีพลังใจที่สิไปต่อนะคะ เฮาคิดแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องบวกๆ ถึงแม้เฮาสิมีเรื่องท้าทายเข้ามา มีปัญหามากมายเข้ามา อย่าท้อค่ะพี่น้อง ถึงเฮาก็เปรียบเหมือนกับฤดูค่ะพี่น้อง โตเฮาก็เปรียบเหมือนกับฤดู มันมีฤดูฝน ฤดูหนาว ฤดูร้อนนะ ถ้าฝนมันตก โอ้ย ฝนตกเยอะแยะ ฝนตกตลอดนะ เมื่อไหร่ที่ฝนตก หยุดตก ฟ้าหลังฝนงามเสมอพี่น้อง สิมีรุ้งกินน้ำ แล้วก็สิสดใสขึ้น นกก็บินไป เห็นบ่พี่น้องนะคะ ฟ้าหลังฝนงามเสมอ ถึงเฮาสิมีเรื่องท้าทายเข้ามาในชีวิตของเฮา เรื่องท้อแท้ ทุกคนนะคะ ทุกคนนี่ผ่านมาหมด รวมถึงพี่ญาญ่าผ่านเรื่องร้ายๆ มามากมายค่ะพี่น้อง เฮาต้องขอบคุณเจ้าของที่เฮาสามารถที่จะมายืนหยัดอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็เฮ็ดให้เจ้าของไปต่อ เพราะฉะนั้นให้กำลังใจเจ้าของนะคะ ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอ ถ้าเฮาผ่านอุปสรรคต่างๆ มามากมายนะคะ มื้อนี้เฮาเกิดปัญหามากมาย มื้ออื่น มื้อต่อไป เฮาสิมีแต่เรื่องดีๆ เข้ามา ของขวัญชิ้นใหญ่กำลังมา ให้สั่งเจ้าของ ดึงเจ้าของขึ้นมาจากความทุกข์ บอกลาความทุกข์ สะบัดบ๊อบออกไปจากความทุกข์ ดึงความสุขเข้ามา เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตเจ้าของนะคะ สำหรับมื้อนี้พี่ญาญ่าไปก่อน ขอให้ทุกคนที่ท้อแท้หมดพลัง ให้ลุกขึ้นมาสู้กับพี่น้องแมว เฮาบ่แม่นว่าสิมีชีวิตจั่งซั้น เฮาสามารถที่จะมีชีวิตได้ตามที่เฮาปรารถนา แค่เฮาเฮ็ดเจ้าของให้มีพลัง ให้มีความสุข เพื่อเฮาสิยืนหยัดและไปต่อในด้านดีได้ มื้อนี้พี่ญาญ่าลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า